สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงของ Vlog เรื่องรถนะฮะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สาม นะครับ ของ ซี หนึ่งแปดศูนย์ รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ว่าด้วยเรื่องการซื้อรถมือสองนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าซื้อมาเนี่ยมันต้องเก็บเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ซึ่งเราก็เก็บให้ดูกันไปเรียบร้อยใน อี พี ที่แล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่หลายๆคนถามมาแล้วก็ผมเองก็คาใจหลายๆครั้งด้วยหรือว่าถ้าเกิดคุณซื้อรถมือสองมาแล้ว มันมีการเคลือบแก้วมาก่อน อย่างคันนี้เนี่ยมีเนี่ยสติกเกอร์แปะมาว่าเคลือบแก้วมาแล้ว แล้วเราจะต้องดูแลต่อยังไง ขัดสีได้ไหม ถ้าขัดสีไปแล้วแค่แก้วจะหลุดหรือเปล่า วันนี้เราจะไปคุยกับที่ร้านว่ากันแล้วก็ไป ลุยกันเลยครับ เรามาที่เดิมก็คือ Be Clean นะครับ เรามาให้น้องเบนนะครับ ตรวจรถอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไร ต้องทำยังไงบ้างแล้วออปชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราถามกับทางร้านโดยตรงนะครับ ว่ายังไงบ้างน้องเบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็สนุกดีครับงานเยอะครับช่วงนี้หน้าร้านครับ
งานเยอะใช่ไหมเอฟ ซี ก็ตามมาทำกันหลายคน
ใช่ครับต้องขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณพี่อาร์ตด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ที่ดูแล เอฟ ซี เป็นอย่างดีทุกๆคน แล้วก็อันนี้เอ่อเมื่อกี้เราหลังไมค์คุยกันส่วนหนึ่งแล้วคือรถมีประวัติเคลือบแก้วมาเห็นจากสติ๊กเกอร์ข้างรถแต่ว่าทางตาเราอยากจะเก็บงานเพิ่ม
ครับ ครับผม
ก็เลยถือโอกาสมาให้น้องเบนช่วยดูว่าพื้นสภาพตัวรถเป็นยังไงบ้างแก้วยังอยู่ไหมอะไรยังไง มีการตรวจสอบยังไงบ้าง
อ๋อก็อันดับแรกเลยก็ต้องเดี๋ยวเราลองฉีดน้ำกันดูครับว่าน้ำน้ำมันจะเป็นเม็ดกลมๆอยู่ไหมหรือว่ามันไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ยครับดูง่ายๆครับสังเกตง่ายๆเลย
อ่ะลุย
ก็ดูจากเบื้องต้นที่ไม่น่าจะเหลือแล้วเพราะน้ำมันเป็นแผ่นหมดแล้วพี่ตรงนี้
อ๋อมันไม่เป็นเม็ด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 ใช่ไหม
เพราะปกติถ้าฉีดปุ๊บมันจะเป็นเม็ดใช่ครับผม
มันจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กไหม
ก็โดยปกติก็จะเม็ดกลมๆหน่อยพี่
อ๋อ แต่นี่มันไม่เป็นเม็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่เหลือแล้วครับพี่
อ๋อนี่มันเป็นมันเป็นปื้นเลยนี่หว่า
ใช่มันเป็นปื้นแล้วครับไม่น่าจะไม่เหลือแล้วพี่
อ๋อหมดแล้ว
ใช่ครับ
สภาพนี้คือแก้วไม่เหลือแล้วใช่ไหม
อ่ะแก้วไม่เหลือแล้วครับผมเพราะว่าน่าจะเคลือบแก้วมาเป็นเวลานานแล้ว
ใช่ จากประวัติค่ารถเหมือนปีห้าแปด
ประมาณนั้นครับผม
แล้วก็ข้างหลังมีอีกยี่ห้อหนึ่งข้างหน้ามีแปะสติ๊กเกอร์อีกยี่ห้อหนึ่งก็เลยไม่มั่นใจ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราต้องการจะมาตรวจสอบนะครับเบนก็เช็คแล้วว่าเมื่อกี้คงเห็นทุกคนแล้วเห็นพร้อมๆกันแล้วว่าตัวน้ำเนี่ยมันเกาะไม่เกาะเลย
เป็นแผ่นอ่าเป็นเป็นแผ่นแล้วคือไม่ได้คือแค่ฉีดน้ำปุ๊บน้ำก็จะกิ้งเลยมันจะดูง่ายเลยครับ
เป็นแผ่นละ อ่านั่นคือเคลือบแก้วยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เม็ดใหญ่เม็ดเล็กก็คือเคลือบแก้วอยู่มากอยู่น้อย
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
สรุปการตรวจสอบง่ายๆเพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็คือการเอาสายยางนะครับฉีดน้ำฉีดไปลงบนฝากระโปรงหน้าหรือฝากระโปรงท้ายก็ได้ฉีดเสร็จแล้วเนี่ยดูสภาพของน้ำเกิดน้ำมีลักษณะเป็นแผ่นอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะคือเคลือบแก้วคุณไม่เหลือประสิทธิภาพแล้วแต่ถ้าเกิดฉีดแล้วน้ำเกาะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับแสดงว่าเคลือบแก้วของคุณยังมีประสิทธิภาพอยู่นะฮะหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะดูแล้วว่าคุณจะทำขั้นตอนต่อไปอย่างไรจะรีโหลดหรือจะลงใหม่นะครับตามสภาพรถของคุณเองไงต่อดีครับเบนซ์
ก็อันดับแรกก็คือเดี๋ยวผมก็ต้องล้างครับทุกซอกทุกมุม เก็บยางมะตอยทั้งคันลงดินน้ำมันครับผมเพื่อเตรียมเตรียมสภาพผิว
แล้วก็ลบรอยชักเงาเหมือนเดิมตามสูตร
ใช่ลบรอยชักเงาใช่ตามสูตรเก็บรอยให้หมดแล้วก็ขัดชักเงาใช่
ถามเพิ่มเติม
ครับ
ด้วยความตั้งใจเดิมต้องการจะรู้ว่าถ้าเกิดเคลือบแก้วยังอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
น้องเบนซ์มี solution ยังไงบ้างครับ
คือโดยปกติของผมเนี่ยก็คือถ้าเคลือบแก้วอยู่ผมก็คือเป็นการขัดชักเงาทีนึงแล้วก็เติมน้ำยา reload ให้ครับพี่
อ๋อคือขัดของเบนซ์เนี่ยเคลือบแก้วมันยังไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นเครื่อง ดี เอ กับน้ำยาที่แบบแทบจะไม่กินแลกเกอร์เลย
มันอยู่ที่น้ำยาด้วยอยู่ที่เครื่องด้วยถ้าส่งเดชปั่นๆไปก็จะหลุด
ใช่ครับ ใช่ครับ หลุดครับ
อ๋อคือถ้าเกิดคันนี้เคลือบแก้วอยู่ก็คือสามารถปั่นลบรอย
บางๆใช่แล้วก็เติมน้ำยา
บางๆทั้งคัน
reload ได้เลย
reload ใหม่ทั้งคัน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดน้ำยาเจ้าของเก่ากับของเรามันคนละแบบมันจะได้ไหมอ่ะมีปัญหาไหม
มันไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาน้ำยา reload ก็คือเป็นการเติมน้ำยาเข้าไปอยู่แล้วเพราะเวลาเราปัดปุ๊บมันก็เกลี้ยงไปประมาณหนึ่งแล้วพี่
แล้วถ้าเกิดเป็นของเก่าเป็นเซรามิก
ครับ
ก็ได้ปะ
ได้ครับเพราะน้ำยา reload ใช่ครับผม
ได้เหมือนกันหมด ก็หมายความว่าถ้าเกิดเป็นเซรามิกเดิมก็ reload ได้
ครับ reload ได้เพราะว่าน้ำยาที่ใช้เนี่ยมันเป็น fibrophobic ก็คือเป็น เอส ไอ โอ ทู ครับผม ก็คือ สำหรับบำรุงรักษาเคลือบแก้วกับเซรามิกโดยเฉพาะเลย
อ๋อก็หมายความว่าอันนี้ความรู้ใหม่ผมเหมือนกันหมายความว่าถ้าเกิดไอ้ตัวเคลือบแก้วถ้าเกิดทำที่เบนซ์เองก็ตามนะตัวที่เคลือบแก้ว
ครับ ครับ
กับตัวที่ reload ก็คนละตัวกัน
ครับ
เข้าใจมาตลอดว่าเคลือบแก้วเสร็จปุ๊บตอน reload เคลือบนี่เคลือบแก้วมาเคลือบทับ
มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นการ
อ๋อมันมัน
maintenance ของ reload น้ำยาเคลือบแก้วอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นคนละตัวกันอ่าถ้าเกิดไซส์นี้เป็น
ใช่ครับผม
ซี หนึ่งแปดศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า กรณีถ้าเกิดว่าเคลือบแก้วเก่ายังอยู่
ครับผม
ถามราคาเนี่ยไม่รู้เบนซ์จะตอบทันหรือเปล่าให้เวลาคิดสองวินาที เราเก็บงาน
ครับ
เอาแค่ภายนอกนะไอตัวกำจัดกลิ่นรถเก่าฟอกเบาะข้างในปัดลายไม้ตามสูตรที่เราทำคลิปเก่าๆมา
ครับ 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 ครับ
ไม่นับ
ครับ
เอาเฉพาะผิวภายนอกก่อนเก็บงานด้านนอกและ
ครับ
reload เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับไซส์นี้
สี่พันห้าร้อยบาทครับผมก็จะแพงกว่าการขัดสีเต็มระบบสักห้าร้อยบาทครับพี่เพราะมันเป็นการเติมน้ำยาลงไป
อ๋อก็โอเคนะ
ครับ
แล้วอย่างกรณีถ้าเกิดคันนี้ถ้าเกิดพี่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้เคลือบแก้วทับแล้วเพราะว่าแก้วเก่าไม่อยู่
ครับผม
ถ้าจะทำก็คือต้องรีต้องทำใหม่ทั้งระบบก็คือปั่นหมดแล้วก็ลงแก้วใหม่ทั้งระบบ
ใช่ทั้งระบบเลยใช่ ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับรถไซส์นี้
ก็ถ้ารถไซส์นี้เป็นแบบแพ็กเกจหนึ่งปีมี service ให้ฟรีหนึ่งครั้งก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม
หมายความว่าถ้าเกิดกรณีที่รถเพื่อนๆนะครับที่ตามมาทำที่ Be Clean เนี่ยเคลือบแก้วยังอยู่ก็ สี่พันห้าร้อย
ครับผม
ได้เงาแวบนะครับแล้วก็ deep clean ด้วยป่ะยังไม่ถึงรวมป่ะ
ก็ ผมผมก็ดูแลให้อยู่แล้วพี่ตามตรงตามซอกให้ใช่ครับ
อ่ะ deep clean ปกตินะฮะแถมทรงแถมซอกเอา
ฝาถงฝาถังน้ำมันจัดการให้หมด
ไม้เขี่ยๆห้องเครื่องไม่รวม
<laughs> ครับพี่ ไม่รวมครับ
มันต้องแยกอยู่แล้วเพื่อนๆอันนี้ต้องรู้กันอยู่แล้วนะแล้วก็ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับไซส์นี้แต่ถ้าเกิดกรณีที่เฮ้ยมันไม่เหลือแล้วซื้อมือสองมาเนี่ยลงใหม่ทั้งระบบเต็มคันเนี่ยก็
ห้าพันบาทห้าพันบาทห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาท
อ๋อหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทใครฟังทันกดหนึ่งไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆ
ครับผม
ถ้าเกิดเป็น E ล่ะ
ถ้าเป็น E ก็จะแพงกว่าห้าร้อยบาทครับไซส์หนึ่ง
ถ้า S
ก็อีกไซส์หนึ่งห้าร้อยบาทก็จะเป็น
อีก
หกพัน บาท
ก็ประมาณนี้คร่าวๆเพื่อนๆเอ่อ หมื่นห้า E class ก็เป็น
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าพอเป็น
อันนี้
S class ก็เป็น หมื่นหกพันโดยประมาณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพรถของท่านด้วย
ครับ ครับ
ส่วนคันนี้ เราจัดลบรอยชักเงาแล้วก็เก็บภายใน Deep Clean ทั้งระบบป้าย สำหรับคุณน้ำทองนะครับหลังจากเช็คแล้วเนี่ยเคลือบแก้วไม่เหลือแล้วนะฮะตัดสินใจทำลบรอยชักเงานะครับปั่นใหม่ทั้งคันแต่เราไม่ได้ลงเคลือบแก้วเพราะว่า ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสภาพสวยมากๆนะฮะแล้วเราก็เผื่อพื้นที่ไว้ให้เจ้าของใหม่นั้นเขาตัดสินใจว่าจะเคลือบแก้วหรือไม่ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เอารถมือสองมาหรือว่ารถคันเก่าที่บ้านเอามาไล่บูรณะเอามาไล่ปั้นนะครับในส่วนของพื้นผิวคุณมีทางเลือกอยู่สองทางนะครับทางแรกคือคุณตรวจเช็คแล้วด้วยการเอาน้ำสาดแล้วดูว่าน้ำเกาะเป็นเม็ดหรือน้ำอยู่เป็นแผ่นถ้าน้ำเป็นแผ่นแปลว่าเคลือบแก้วเก่าคุณไม่เหลือแล้วครับคุณจะมีสองทางเลือกคือหนึ่ง ขัดสีไปปกติครับเก็บลบรอยชักเงาแล้วก็ Be Clean ก็จะมีบริการ deep clean นะครับล้างตามซอกตามมุมให้คุณอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องไม่รวมห้องเครื่องราคา สี่พัน บาท แต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณอยากจะได้เคลือบแก้วอีกนะครับอยากลงเคลือบแก้วใหม่ปัจจุบันนั้นราคาลงไปเยอะครับเมื่อปีที่แล้วผมทำไปเนี่ยราคามัน สองหมื่น กว่าปัจจุบันด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็ปรับลดราคาลงมานะครับลดแพ็กเกจจากสองปีเหลือหนึ่งปีในการมี Service Maintenance ในการ reload น้ำยาก็เหลือแค่หนึ่งปี reload หนึ่งครั้งนะครับปรับราคาลงมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ C Class เป็น E Class นะครับหรือว่า ซีรีส์ ห้า ก็เพิ่มอีกห้าร้อยบาทคือเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพอไป S Class หรือว่า ซีรีส์ เจ็ด หมื่นหกพัน บาทในการลงน้ำยาใหม่เคลือบแก้วเต็มระบบพร้อม service หนึ่งปี reload หนึ่งครั้งแต่ในกรณีที่คุณจะมีเคลือบแก้วเหลืออยู่นะฮะยังติดอยู่ยังดูแล้วเอาน้ำราดแล้วมันเป็นเม็ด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 มันยังได้แต่รู้สึกว่าอยากจะให้มันเต็มอิ่มกว่านี้ให้สีมันฉ่ำมันอิ่มกว่านี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า reload นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนกลางคลิปครับคือการ reload การลงน้ำยานั้น เป็นน้ำยาคนละตัวกันดังนั้นความกังวลว่าเฮ้ยฉันไปเคลือบแก้วจากร้านนั้นมามา reload ร้านนี้แล้วน้ำยามันจะเข้ากันได้ไหมมันเข้ากันได้ครับเพราะว่าน้ำยา reload นั้นเป็นน้ำยาเฉพาะของการ reload ซึ่งราคานั้นไซส์เล็ก C Class Series สามนั้นเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับ Series ห้าหรือว่า E Class นั้นเพิ่มห้าร้อย บาทเป็น ห้าพัน บาทส่วนไซส์ใหญ่ขึ้นไปอีกครับอย่าง S Class หรือ Series เจ็ดนั้น ห้าพันห้าร้อย บาทคุณจะจบที่รถเงาเงาสีฉ่ำๆ reload น้ำยาใหม่เรียบร้อยและสำหรับคุณน้ำทองวันนี้นะครับฉ่ำสวยงามมากๆสุดฝีมือของ Be Clean เหมือนเคยเรียกว่าเป็นหนึ่งใน car care ที่อยู่ใกล้บ้านแล้วไว้ใจได้ครับ ส่วน Be Clean นั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดคุณ search Be Clean ใน Google Map หรือใดๆก็ตามเนี่ยมันจะขึ้น Be Clean สองสาม ที่นะครับซึ่งเป็นแค่เจ้าของเดียวกันนะครับที่นี่จะมีอยู่สาขาเดียวคือกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดเวลา search Google Map ให้ search คำว่าร้านล้างรถ Be Clean มันจะขึ้นได้ตรงกว่าซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ Google Map เอาไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับหรือเพื่อนๆเปิดใน Facebook นะฮะเห็นรูปนี้แหละสีเหลืองๆ Be Clean และมีสกายไลน์จอดเนี่ยมาถูกที่แล้วครับส่วนวันนี้ผลงานประจักษ์อย่างที่เห็นกับคุณน้ำทองที่เงาฉ่ำมากๆหมดไปเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับส่วนคลิปหน้าเราจะรถอะไรมาทำหรือเราจะเอาสวิตอะไรมาแนะนำในการบูรณะในการ restore รถอันเป็นที่รักของคุณนั้นอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย.